ผมเห็นปลานิลครับพี่น้อง ยังอยู่บ่เด้อ โอ้อยู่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  กำลังสิหนีกำลังสิหนี จังหวะบ่ได้ ว่ามันโดนแล้วครับพี่น้อง ว่ามันโดนแล้ว โดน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  โดนโดนโอ้ยเจ้าของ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงมาก่อน อย่าอย่าอย่า อย่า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  เป็นไงล่ะ เฮ้ย ถือกามบ่ ถือกามอุ้ยถือกามอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าลูกดอกเขาเลิกบ่นี่เป็นของเฮาแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย มันจะเป็นโลกันแล้วนี่ ทีครับพี่น้องตัวนี้ ตัวแรกตัวแรกโอ้ในการในการปะเดี๋ยวเก็บปลาลุยกันต่อเลยครับพี่น้อง